เปิดหลักสูตรใหม่สำหรับน้องๆที่อยากเป็นแอร์ค่ะ นี่เลยค่ะน้องๆค่ะ หลักสูตรการจัดการบริการการบินของพระจอมเกล้าลาดกระบังค่ะ ซึ่งเขานะเพิ่งเปิดปีที่แล้วเป็นปีแรก ส่วนปีนี้ใครสนใจอยากเป็นแอร์เรียนสาขานี้ได้เลยค่ะ น้องๆค่ะสาขานี้นะคะ จะเป็นสาขาค่ะ ที่น้องเนี่ยจะได้ความรู้แล้วก็ทักษะพร้อมใช้ ในการปฏิบัติงานด้านบริการทางอุตสาหกรรมการบินค่ะ และสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือสาขานี้ของพระจอมเกล้าลาดกระบังค่ะ เขาเนี่ยได้รับความร่วมมือกับบริษัทไทยไฟลท์เทรนนิ่งค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทในกำกับของบริษัทการบินไทยค่ะทำให้น้องเนี่ยจะได้ความรู้และก็ประสบการณ์ จากบริษัทชั้นนำที่เป็นตัวจริงด้านอุตสาหกรรมการบินค่ะ โดยการเรียนการสอนค่ะน้องเนี่ยจะเรียนที่คณะศิลปศาสตร์ของพระจอมเกล้าลาดกระบังเนี่ยสองปีครึ่ง แล้วก็อีก หนึ่ง ปีครึ่งเนี่ยจะไปเรียนที่บริษัทไทยไฟลท์เทรนนิ่งค่ะ และที่สำคัญทุกคนค่ะจบสาขานี้มาค่ะ น้องสามารถทำงานเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน พนักงานบริการผู้โดยสารภาคพื้น หรือน้องค่ะสามารถทำงานนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ประจำสำนักงาน บริษัทสายการบินหรือท่าอากาศยานก็ได้ค่ะ และเกณฑ์การสอบเข้าคณะนี้ค่ะ จะใช้คะแนน TGAT ครบทั้ง สาม part เลย โดยวิชา TGAT หนึ่ง หรือว่า TGAT Eng ค่ะ มีค่าน้ำหนักสูงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ TGAT สอง สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ TGAT สาม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะเอาเป็นว่าน้องๆ คนไหนอยากเป็นแอร์ก็สามารถนะคะมองสาขานี้เป็นตัวเลือกได้เลยค่ะ และที่สำคัญใครนะที่อยากเตรียมตัววิชา TGAT Eng ปังๆ ต้องมาเรียนกับครูพี่วันค่ะ นี่ค่ะหนังสือครูพี่วันสามารถทักแชทสอบถามพี่แอดมินได้เลยค่ะเด้